HYUNDAI H1 2.5 DELUXE ตัวท็อปปี 21 แท้ๆเลยนะ ปี 2024 คือได้ไปคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วนะคะจอตัวนี้มี navigator มาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกจากโรงงานที่เจ้าของเดิมไม่แกะเลยนะคะ มีจอกลางให้นะคะ ลิงก์กับตัวด้านหน้านะคะ สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงได้นะ มีนั่งได้ทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่ม 11 12 ออโต้นะคะ มาแนะนำเสนอ HYUNDAI H1 2.5 DELUXE ตัวท็อปปี 21 แท้ๆเลยนะคะ เลขไมล์แค่ 100,000 โลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญตัวนี้สีดำนะ เรามาดูภายนอกและภายในด้วยกันนะคะ ภายนอกนะคะ โคมไฟก็เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะที่เป็น LED นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ กระจังหน้าเพชรนะคะโฉมสุดท้ายของตัว H1 นะคะ แล้วเรามาดูกันที่ตัวล้อนะคะ ล้ออัลลอยขอบ 16 โรงงานนะคะ ของฮุนไดโดยตรงนะคะ ที่สำคัญยางใหม่มากๆเลย ยางยี่ห้อดีด้วย Bridgestone นะคะ ปี 2024 คือได้ไปคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วนะคะ มาดูที่กระจกนะคะ มีกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดไฟเลี้ยวนะคะอ่ะลายไม้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปก็ดูที่เลขไมล์กันก่อนเลย เลขไมล์เพียง 100,000 โลเท่านั้นนะ เข้าศูนย์ตลอดเราเช็คที่ศูนย์ฮุนไดให้กับลูกค้าเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะมันเป็น multifunction มาพร้อมกับ cruise control ปรับความเร็วอัตโนมัติได้นะคะ สามารถที่จะใช้งานขับขี่ต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ มาดูที่จอนะคะ จอตัวนี้มี navigator มาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้ด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง เราสามารถเห็นชัดเจนนะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ตัว Android ได้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ คุณลูกค้าและที่สำคัญตัวท็อปนะคะ มีในรุ่นกระจังหน้าเพชรนะคะ ชาร์จ wireless นะคะสำหรับโทรศัพท์ที่สามารถรองรับได้แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกจากโรงงานที่เจ้าของเดิมไม่แกะเลยนะคะ ขนาดไฟตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คือใหม่จริง ๆนะคะ ริ้วรอยใด ๆ ไม่มีเลยนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะ สะอาดไม่มีรอยแตกลายงาได้เลย ตัวท็อปของรุ่นนะคะ จะเป็นประตูไฟฟ้า นอกจากติดฟิล์มนะคะ มาฟิล์มสภาพดีๆ แล้วก็ยังมีตัวม่านนะคะ มีม่านให้ด้วยนะ ติดม่านมาพร้อมเลยนะคะ ภายในสะอาดข้างบนแทบจะไม่มีรอยใด ๆนะคะ มีจอกลางให้นะคะ คุณลูกค้านะคะ มีจอกลางให้นะคะ ลิงก์กับตัวด้านหน้านะคะ สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงได้นะ ตัวอุณหภูมิปรับได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มีแอร์ทุกที่นั่งเลย headroom นี่นะคะ ภายในนะคะ ไม่อึดอัดไม่ถึงศีรษะเลยนะ ภายในกว้างมากๆเลยนะคะ มีนั่งได้ทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ มีทั้งหมด 3 แถวนะตรงกลางนะคะ รวมแถวหน้าเป็น 4 แถวนะคะ ค่ะปลายฝาตรงตัวนะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ให้ถึง 4 จุดกันเลยนะคะ โลโก้ดีลักยังอยู่ครบนะคะ มาดูภายในด้านหลังกันบ้างนะ ที่สำคัญนะฟิล์มดีมากเลยทุกๆ จุดเลยนะคะ ตัวเบาะนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ใส่ของได้เลยนะคะ ไปหลายๆ คนได้นะคะ แล้วก็มีบ้านม่านกันแดดได้ด้วยนะ เนี่ยด้านหลังก็จะไม่มีรอยเลย สภาพดีมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ สุดท้ายและท้ายสุดใครที่มองหารถครอบครัว 11 ที่นั่งนะคะ ป้ายฟ้าตรงตัวนะ ภาษีเพียงแค่ 1,900 ต่อปีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่เครดิตดีออกรถ 0% กันไปเลยนะคะ ปรึกษากับพี่แหม่ม 11 12 ออโต้ได้ คันนี้นะใครหาอยู่นะ ปี 21 แท้ๆนะคะ คันนี้เลยนะคะ 21 ตรงตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ออกรถง่ายดายใครที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ ขอผ่านแอปธนาคารนะคะของกรุงศรีนะคะ สามารถอนุมัติในวันแล้วก็รับรถกลับบ้านได้เลย รถดีๆ พร้อมๆนะ มาที่เรานะคะ พี่แหม่ม 11 12 ออโต้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ รถครอบครัวนึกถึงฮุนไดนึกถึงเรานะคะ